โอ้ยหนาวปานใดก็ได้พาลูกมาค่ะ พามาเล่นอยู่อัน สวนนั่นสาธารณะ อันเนินเขาอะค่ะ เด็กน้อยพากันเล่น <laughs> อืม โอ้ยลงละ โอ้ย โอ้ยตายแล้วแม่ปู อืม บ่ได้ใส่ฮอดกางเกงกันหิมะมาค่ะกางเกงกันเปียกอะค่ะใส่กางเกงธรรมดามาแต่ว่าใส่หนาๆเอา แล้วก็รองเท้ากะ โอ้ยตายแล้ว ย่างยากเลยแบบที่นี่ คุณพาผู้ปกครองกับพาเด็กน้อยกันมา เล่นหิมะกันปิ้งย่างกัน อันนี้แม่ปูเคยมาเล่นอยู่ค่ะ เคยอันเล่นจากเนินน่ะอัน สไลด์ลงมาจากเนินนั่นขี่อัน โตสไลด์อันที่ปุ๊บปั๊บนั่งอะค่ะ โอ้ยห้องแหกตายอยู่ <laughs> เด็กน้อยเล่นม่วนพยายามจะขึ้นไปมันบ่ให้แม่ลากขึ้นไปให้ด้วยที่นี่นะ ยามลงมามันมันง่ายนะคะมันไว แต่พยายามขึ้นนะมันขึ้นเนิน เฮ้ย นั่งเพซี่ขึ้นมาท่านในหอดใส่อยู่ค่ะ ชุดเขียว คุณไอ้พุ่มชุดแดงข้างเทิงเดี๋ยวไอ้ปั๊บถือลงมาแล้วค่ะกับ พอเดี๋ยวเดี๋ยว เด็กน้อยพากันต้องพากันออกจากทางค่ะเวลาเขาลงมาเพราะมันสิชน อ่ะลงมาละลงมาละลงมาละไอ้เหียนลงมาละ ไอ้พุ่มมาท่านเนี่ยลงมาอยู่ Nej, jag inte breda kläder. ไปพุ่มเหรอ เออพุ่มเสื้อแดงคุณย่างหาหม่องอยู่ลงอยู่ ไปมองว่างๆอ่ะเพิ่นย่านชนเด็กน้อย ด้า บ่เอาเด็กน้อยบ่เอาคันบ่เอาเด็กน้อยออกจากทางมันจะชนเด็กน้อยลงมาบ่ได้เบิ่งกันเด้ อืมไอ้พุ่มกับไอ้เพชรบ่ทันได้ลงอยู่เดี๋ยวไอ้พุ่มลงมาละลงมาละลงมาละ ไปนั่งเฟซี่ลงมาละนั่งเฟซี่ก็ลงมาละ ปุ๊บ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  ไอ้เฮียนรอบสองว่ะที่นี่นะ ไอ้ปั๊บสิลงมารอบสองละ <laughs>
Mamma nu då? Ska vi köra på?
ใน
Hur går det?
เหนื่อยไหม
Ja. Tog du med oss vatten i alla fall?
ฮะ
Jag tar den här luvan i alla fall.
Nu får du, nu får du åka med mamma.
Nej, du måste ha du måste ha det blir
Det blir varmt när man drar. Jag är helt slut.
เป็นไงเฮียน
Här, nu får du.
เฮียน เฮียน ปั๊บ ปุ๊บปั๊บ
Pappa, pappa, var det roligt? Var det roligt?
ไปยืนอยู่ด้วยกันสิภูมิไปยืนกับน้องสิ
Pappa.
Ja.
ภูมิ
Jag, pappa, jag ska åka en gång till.
Ja.
เพชรเพชรยืนอยู่ ตรงนั้นภูมิ
Alltså har den upp och ner, då kan du inte åka.
Mamma, mamma, här, här. Pappa, när jag ska åka en gång till i backen.
Ja.
เอาเอา
Ska jag göra så här att jag hoppar så här.
Ja. Men du och Pon kan åka tillsammans på det där, då går det fortare.
Hur då?
Om ni åker tillsammans på den där slipper du dra upp, då kan ni dra tillsammans upp den där. Slipper ni dra upp varsin.
Jag vill ha den här.
ฉันมามา เยอะป่ะไม่ภูมิ
Ja, då så, då tar du den. Om du vill det.
Så, så då kommer jag typ hoppa över gruppen så här bara.
Ja, det får du göra.
Eller...
ทำได้ไหม เอาลากไปปั๊บ
Ja, jag vet. Däråt ska ni poppa upp. Däråt. Fel håll, pop upp där ja. Där ska du. Där. Däråt ska du.
Mamma,
Mamma hjälpa.
Backen.
เห็นไหมบรุนบรุนบรุนสเนอร์กุตอ่ะ โอ้ โอ้เก่งจังเลยลูก อ่ะเล่นให้มันเต็มที่รถ <laughs> อ่ะว้า อุ้ย <laughs> อ๋ออักตาซิเกน บอกแม่อีกต่างหากแล้วว่างจักรยานเออแม่เอาหมวกขึ้นให้ก่อนมองไม่เห็น โอ้เก่งจังเลยเป็นรูเลย เฮ้ย ฮะ
Mamma!
มือหาย <laughs> มือหายเลยใช่ไหม หายดูสิหายไปไหน โอ้ เอื้อ ไหนดูสิหายไปไหนอีกข้างหนึ่ง
Um,
นอนเลยลงไป เอาให้น้ำใจแล้วลูก เอาจะนั่งได้หรือยัง อ๋อสู้เล่น
Jaha. Jaha. Kolla.
โอ้ยแม่ปูสู่ความหนาวบ่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่พาวิ่งนะ โอเคไหม
Okej.
เอาวิ่งนะ เอาเอาเอา เอาเอาจะเฮ็ดจังไหน ไหนจะวิ่งไหมมาคม มานี่มาไม่ไปตรงโน้นหรอกมา มานั่งก่อนแล้ว คม <laughs> อ่ะ ผิดทางแล้ว มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้ นี่ปีนขึ้นภูเขาตรงนี้นี่มา อ่ะปีนขึ้นเนินหิมะตรงนี้เราไม่ต้องไปใกล้ตรงนั้นเดี๋ยวมันฉี่หมา อ๋อฉี่หมา โน่นไปขึ้นปีนตรงโน้นไป ปีนตรงโน้นเลย อ๋อ คันถือ อุเป๊ะ เออขุดสิ ขุดเลย คุณหาสมบัติให้แม่นะคำแพง ว้าโอ้พลังว้า ทำลายภูเขาหนุมาน ฮะ
Again.
เออน่าเน้นปั่นจักรยานอยู่เว้ย เอาเร็วๆไปปีนภูเขานั่นไป ฮะ
Mama again.
เอียเนี่ยไม่เอาแล้วแม่เหนื่อยให้แม่นั่งพักก่อน มาม่าเหนื่อย
Papa, Atel.
อ๋อเขาอยู่ตรง